เรียนเดิน
การกิน
อะไรนะคะ
เรียนเดินเพิ่มอีกไหมหมายถึงอิงฟ้า
อ๋อเรียนค่ะก็เป็นจุดอ่อนของหนูเลยที่หนูรู้สึกว่าหนูยังแบบ สู้คนอื่นไม่ได้ก็ต้องทำกันบ้านใช้เวลาอีก1 เดือนนิดๆเรียนเดินหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
หายเจ็บ
อะไรนะคะ
หาย
วันนี้เพิ่งจะได้พักวันแรกค่ะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็เหลือบวมอยู่นิดหน่อยค่ะต้องกินยาลดบวมเอา
อืม
ใช่ค่ะ มันน่าจะแบบ เป็นความซวยของหนูที่แบบ ซ้อมตั้งนานก็ขอบคุณค่ะไม่ล้มแต่มาล้มตอนเดินจริง
แต่เชื่อว่าล้มตอนเดินจริงดีกว่าล้มตอนซ้อม อย่างน้อยตัว
ใช่ไหม
เองซ้อมมาเต็มที่แล้วอ่ะแล้วพอตอนจริงอ่ะ เราก็รู้แล้วว่า มัน
ค่ะ
แต่วันจริงวัน final อ่ะ
เข้าค่ะ
ทำที่ performance บนเวทีทำให้คนที่เขาไม่รู้ว่าเราเจ็บขา คือเราถ้าเหมือนว่าเราไม่ได้เจ็บไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ
ใช่ เพื่อนน่ารักมาก
ถือว่า
มายจำชื่อไม่ได้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งคือเขารู้ว่าแบบหนูเจ็บมากอะพอหนูเดินไปหลังเวทีปุ๊บเขารีบเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลยอย่างเงี้ย นั่งรอคิวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็พยายามที่จะเก็บอาการเพราะว่าหนูรู้เลยว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าเราแบบ ขาเจ็บ ก็ต้องเหมือนแบบทำให้ดีที่สุดในตอนนั้นเนี้ยค่ะ ใช่
แต่อย่างน้อยหายเหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ โอ้โหแบบ เริ่มจากศูนย์มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองแล้วมันก็พอเราได้ตำแหน่งมามันก็แบบ หายเหนื่อย หายเหนื่อยเลย
คาดหวัง
หนูขอความมั่นใจของพี่โก้ว่าเวลาเราอยู่กองใหญ่
คาดหวังถึง
เราต้องแบบ มีความมั่นใจระดับไหนที่จะแบบว่าอยู่สู้กับ77จังหวัดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องมั่นมาก ไม่ใช่อันนี้พูดเป็น มากแล้ว เราไม่รู้ว่าแค่ไหนมันพอ
อืม
ถ้าเราก็ลองถามคนรอบข้าง ว่าเรามั่นใจมากเกินไปจ
พี่ปิมไงเขาหยอกมา
นคนรอบข้างมา ที่คนที่เขาหวังดีนะถ้าคนที่เขาหวังดีเขากล้าพูดกับเรา ว่าให้เราลดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเสียความรู้สึกแต่ตอนนี้นะสิ่งที่อิงฟ้ามีที่ข้อดีมากๆเลยรู้ป่ะว่าคืออะไร คือความเป็น
คืออะไรอะ
ความเป็นคนแบบอ่อนน้อมถ่อมตนไม่รู้ว่า จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันไงแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่มีเลยก็คือ โอเคเราเป็นคนที่คนรู้จักเยอะคนติดตามเยอะแล้วก็ เราไม่ได้ทำตัวแบบ นึกออกปะเข้าใจความหมายปะเราไม่ได้ทำตัวแบบว่า
เข้าใจ
ฉันเป็น someone มันหนูอิงฟ้าไม่ได้ทำเป็นแบบนั้นแล้วก็ เข้าถึงง่ายเป็นคนที่ตอนที่เรารู้จักอิงฟ้าผ่านโซเชียลเราก็ไม่คิดว่าแบบจะเป็นคนแบบนี้ <laughs> ซึ่งเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมาก เกินคาดมาก ซึ่งมันก็ดี ไม่เหมือนพี่นะคะใครเห็นแบบไหนแต่ตัวจริงก็เป็นแบบนั้น
ยิ่งกว่าคูณร้อย
คือคูณร้อย ไม่ต้องมั่นใจมากก็ได้เป็นแบบนี้มันน่ารักแล้วอะ ถ้า
อืม
เกิดสมมติว่า จะต้องเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงหรือคนในกองเขาอาจจะแบบว่าหรือว่าเราไปขอคำแนะนำจากเขา
คอยบอกนะ
หรือถ้าเรารู้สึกว่าไหนที่เราจะต้องพัฒนา หรือว่าจะต้องทำยังไงมันไม่ยากหรอกโอ้โหเราไประดับนั้นแล้วว่าถึงขนาดนั้นแล้วว่าแม่ <laughs> แม่อิงฟ้า จะปรับอะไรคะ
เพราะบางทีหนูก็จะแบบ เราพอเรามั่นใจมากๆบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าพอเหมือนแบบหนูอาจจะยังไม่ชินเวลาที่เราโดนคอมเมนต์หรือเราโดนวิจารณ์ กลายเป็นคนที่แบบเราบางทีเราก็เสียความมั่นใจไป ก็เหมือนแบบไม่
ต้องดู